สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนิดหน่อย
เยอะ
Channel นะคะ
เยอะ
วันนี้นิดหน่อยมาเยี่ยมพี่นางที่กระท่อมผาตันนะคะ
ครับอ๋อดูนี่ถ่ายจอเล็กๆนี่นี่ถ่ายถ่ายจอคนแรกหนึ่ง
ไม่รู้ว่าพี่นางจะฝันดีหรือยังนะคะ
เออเออโค้งสุดท้ายเออเนาะ
นี่ก็มากับฝนเหมือนเดิมค่ะฝนตก
อ่าบางบางอันน่าถ่ายกับถ่ายคน
ก่อน
มืด
แรกเคย
นะคะ
เลยค่ะ
คนเอง
แดง
วันนี้เราไปตามตัวเลขพี่นางกันเลยนะคะ
เอา
อันไหนเอาไประบาเลข
นี่
ครับ จะไม่ใกล้ไม่ไม่ค่อยมี
ค่ะพี่นาง
ทุกคนทุกท่าน
มาเจอกันอีกแล้ววันนี้
โอ้โหทราบข่าวว่าฝันอีกแล้ว ฝันว่าภูมิแสนจะมามาจริง ๆ ด้วย ฝันยังไงพี่นางอ่ะเราความฝันก่อน
เมื่อคืนไปไปกับครูเนาะไปที่บ้านตะมูงนะ
อ๋อ
ก็ไปดูกระท่อมเห็นกระท่อมหลวงปู่สวง ก็ กลางคืนก็มาฝันเลย ก็ฝันเห็นปู่ที่กระท่อมก่อน ฝันเห็นปู่หลวงปู่สวงนะ นั่งอยู่ที่กระท่อม
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์กีนั่งร้องไห้
อืม
เห็นแค่นั้น แล้วทีนี้ยังไงไม่รู้ก็ ตัวเองก็ได้มานอนอยู่ ข้างหลังหลวงปู่สวงเนี่ยจ้ะ ว่าพี่นางน่ะนอนตรงนั้น นอนแล้วทีนี้ก็ปู่คำแสนน่ะนั่งอยู่ข้างหน้า นั่งหันหน้าเข้าเข้ามาหาถ้ำนะ
อืมค่ะ
จ้ะ แล้วทีนี้ก็มีผู้ชายมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เดินมาเขาก็มาจับไก่ไก่หลวงปู่ตรงเนี้ย แล้วทีนี้พี่เนงก็บอกว่าอย่าจับอย่าจับอันนั้นไก่หลวงปู่แต่พอยกขึ้นมาน่ะ ข้างล่างมีลูกไก่ออกมาเต็มเลย
อืม
ก็เลยตัวเองก็นอนอยู่แล้วทีนี้พอพี่เนงไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเขาจับ แล้วเขาก็โกรธกีไม่พอใจนะว่าไม่ให้จับไก่หลวงปู่ทีนี้เขาก็จะมาตีพี่นางนะแบบจะมาทำอ่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ทำไม่ได้แบบกีตียังไงกีก็ตีไม่ถูกเพราะพี่นางนอนอยู่ข้างหลังหลวงปู่นอนอยู่ใต้ถ้ำใต้หิน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ พอตีไม่ได้เสร็จปู่คำแสนเลยบอกว่า ไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็ว่างี้
อ่าในฝันปู่คำแสนพูด
ในฝัน ปู่คำแสนพูดแบบนั้น บอกไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นลูกพระพุทธเจ้า
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ตื่น เพราะว่าผู้ชายคนนั้นกีจะทำนะตัวเอง แบบกีตียังไงกีก็ตีไม่ถูกตัวเรา
ตีไม่ถูกตีไม่โดน
ไม่ถูกไม่ถูก เพราะว่าคือเขาจะตีมานี่ก็เหมือนเหมือนเราลอยได้นะ
อืม
ก็ตื่น
ค่ะ
ตื่นมาก็ว่าว่าฝันดี ก็ คือเหมือนกับว่า ยังไงเลขก็น่าจะเป็นเลขบนอีกแล้วมั้งอยู่ <laughs> เข้าไปในถ้ำอยู่หลังปู่
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะมาตีพี่นาง ปู่บอกว่า พี่นางเป็นลูกพระพุทธเจ้า ก็ตีเลขไปแล้ว เอาเลขเลยเนาะ
จ้ะ
ครับอืมฝันแค่นี้เอง
ฝันแค่นี้ จ้ะ
เอาโชว์เลขเลยนะครับอ๋อเร็วมาก
ก็ ตีไว้หนึ่งแปด
ทำไมว่าตีหนึ่งแปดพี่นางเล่าฟังนิดหนึ่ง
ก็ มันมีมีลูกไก่อ่ะ มันน่าจะมีหนึ่งและพี่นางก็นอน นอนก็หนึ่ง ก็มีหนึ่งแปดกับหนึ่งห้าที่ชอบ ถ้าหนึ่ง ชอบหลักหนึ่งตอนนี้
ค่ะ
จ้ะ ก็ตีไว้ว่าหนึ่งแปดกับหนึ่งห้าเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้ากับหนึ่งแปดจ้ะนะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้นะ
อืม จ้ะ
จ้ะ ก็ถ้าเลขสามตัวก็ให้ห้อยมาหนึ่งเจ็ดเก้าอะไรอย่างนี้นะแปดเก้าเจ็ดอยู่ประมาณนี้จ้ะเลข
ค่ะ จับคู่เอาเนาะ
จับคู่เอาห้อยลงมาก็ ว่าปริศนารอบนี้ปู่ให้ก็ไม่ยากเพราะเขาบอกว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า ลูกก็มีหนึ่งอย่างนี้นะตัวเองนอน
ค่ะ
ถ้าฝันว่านอนทีไรมันก็จะมีหนึ่ง ก็นอนใต้ถ้ำใต้หิน ก็ หนึ่งห้า แปดห้านี้คือปู่ปู่คำแสนนั่งนั่งเข้ามาหาปู่
อืม
เลยตีว่าแปดห้าไว้เลขมีอยู่สี่ตัว
จ้ะ
ก็แค่นี้
มีสี่ตัวสอง สองตัว มีสองตัวสี่ประตูสี่หาง
ใช่
พูดไม่ถูก
<laughs> ท่านนั่งมาทางเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยตีไว้แปดห้า
แปดห้าปูก็แปด
เจ็ดเก้านี้เจ็ดเก้านี้ก็คือ ผู้ชายน่ะกินมาจับมาจับไก่อ่ะแล้วก็มีลูก
อืม ค่ะ
อ๋อจับ
ก็เลยตีไว้เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าอะไรอย่างนี้นะเพราะมีลูกถ้าเลขเลขสามตัวก็ให้ห้อยลงมา
จับเป็นเป็นเจ็ด กัน
แล้วเขาก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่นางเป็นลูกพระพุทธเจ้า
อืม
อันนี้
ลูกก็มีหนึ่ง
ปูเป็นคนพูดเองเนาะ
ปู่คำแสนพูดเพราะผู้ชายคนนั้นเขาจะมาทำพี่นางพี่นางก็นอนอยู่แต่ตัวเองไม่ดิ้นไม่ทำอะไรนะนอนก็นอนอยู่เฉยๆว่า เขาจะทำได้ไหมเพราะว่าตัวเองงวดที่แล้วฝันว่า มีพระมาให้วิชาหายตัวก็ยังใช้ <laughs> ตัวเองก็ลองใช้วิชาอยู่
ยังใช้
โอ้ใช้วิชาหายตัวนี่หายไม่ได้
<laughs> ก็เลย
อ๋อ
คือเขาก็มาตีเราเลยมาตีเขามาทำยังไงเขาก็ทำไม่ถูกเราก็นอนนิ่งพี่เนงเขาก็นั่งอยู่ ผู้ชายคนนั้นกีก็จะทุบเราอย่างเดียวนะแต่ทำไม่ได้เราก็นอนนิ่ง
วิชาหายตัว
เออกำลังใจวิชาอยู่ก็เลย ก็เลยสะดุ้งตื่น
จ้ะ
ก็ในความฝันก็นึกถึงความฝันว่า ปู่มีมีพระเขาให้วิชาหายตัวนี่ละมั้งเลยเลยตัวเองเลยคิดไปถึงนู่นเลยในฝันนะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ก็ตีไว้แค่นี้ถ้าถ้ามันไม่มีหนึ่งก็เป็น อะไรนะเจ็ด
แปดป่ะ
แปดเก้าอะไรอยู่ประมาณนี้นะ พุทธพุทธเจ้า
อืม พดก็แปดอย่างงี้ป่ะ
พุทธก็แปด
อืม
เจ็ดเก้าอย่างนี้นะแปดเจ็ดเก้าถ้าเลขสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วแต่
แปดเจ็ดเก้าถ้าสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้า
จ้ะ
อืม
แค่นั้น ก็เลขก็ตัดไว้สองตัวก่อนเพราะว่าเผื่อมันมาเลข สองตัว
สองตัวก่อน
<laughs> สามตัวค่อยค่อยใส่เอา
สามตัวด้วยค่ะ อืมค่ะ
เผื่อได้ฝันอีกเผื่อแม่นๆ
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
งวดนี้เลขสวยไหมพี่นาง
เลขเลขหนึ่งห้านี้ถ้าถ้าชอบก็ว่าชอบอยู่นะเพราะว่าตัวเองอะนอนใต้หิน
อ๋อ
นอนอยู่หลังปู่อะหนึ่งแปดห้าอะไรอย่างนี้นะคือ
จ้ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้คือแปดหนึ่งห้าอย่างนี้ให้ห้อยลงให้ห้อยลงมาจ้ะตัวเองนอนใต้หินฮะ
มี มีเลขไม่สวยไหม มีเลขไม่สวยไหมอยู่สี่ตัวเลขไม่สวยมีไหม
อืมมีแต่เลขสวยทั้งนั้นเลย
เลข งวดก่อนงวดก่อนหนึ่งสองว่าเลขไม่สวยส่วนมากจะออกจะมา
ชอบทั้งหมดเลย คือตัวเองว่าเลขสำหรับตัวเองเพราะว่าหนึ่งสองตัวเองเกิดสองหนึ่ง
อ๋อ
สองหนึ่งนี้มันไม่เคยออกแล้วทีนี้ก็มาอัญเชิญหลวงปู่ที่ให้ไปเพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าอัญเชิญหลวงปู่วันที่สิบสอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็ฝันแช่น้ำน้ำก็หนึ่งจึงกับเจ็ดและสอง
อืม
ก็ตีเป็นหนึ่งเจ็ดสอง
แต่ก็แต่ก็ไม่ชอบไม่ชอบหนึ่งสองชอบหนึ่งเจ็ดสองตัวเองซื้อแต่หนึ่งเจ็ดสอง
อืม
ค่ะ
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดสองพี่นางให้รอบแรกเนาะแล้วก็ก่อน
ใช่วันวันรอง
วันหวยออก
วันหวยออกตัดตัดสองตัวให้
พี่นางก็ให้อีกตัดสองตัวหนึ่งสอง
จ้ะทำสองตัวให้
ค่ะแสดงว่าท่านผู้ชมไม่ได้ดูทุกคลิป
จ้ะ
เพราะว่าเลขไม่เข้า
มีหนึ่งสอง
มีหนึ่งสอง
เต็มเต็มเลยหนึ่งสองตัดให้
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าไม่เข้าก็
ด้วย
<laughs> ก็ถูก <laughs> เพราะเราก็ไม่ถูก
เขาบอกว่าคนซื้อไม่ถูกให้คนอื่นใครจะซื้อถูกเขาว่าอย่างนี้
จ้ะก็เราให้เขาเลือกเอาเนาะเราไม่ได้บอกว่าตัวไหนจะออกนี่
จ้า ใช่
ถ้าเรารู้ขนาดนั้นแล้วทำไมเราไม่ซื้อเองล่ะ
ค่ะ
<laughs> เราจะมานั่งอยู่ทำไม
อันนี้ อันนี้ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้ะ เราไม่รู้เราก็
ความฝัน
คือเล่าความฝันมาแบ่งปันกันแล้วก็ให้ เอฟ ซี เนาะลองเอาไปพิจารณาดู
ค่ะ
ว่าแต่ตามที่ตัวเองฝันก็ว่าฝันดีเพราะว่าถ้าฝันอยู่อย่างนี้แล้วก็คือเลขมันน่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวมีหนึ่งมีแปดมีห้ามีเจ็ดอะไรอย่างนี้นะก็
ประมาณนี้อืม
ประมาณนี้แต่ก็รออีกเผื่อมันย้ำ
จ้ะใกล้ๆเนาะพี่เนาะใกล้ๆวัน
แต่หนึ่งห้าถามว่าหนึ่งห้าน่ะก่อนที่จะฝันตรงนี้ก็ว่าไม่ฝันก็ฝันว่าได้ไปนอนนอนตักขาผู้ชายได้ไปนอนคือตัวเองฝันว่าได้นอนน่ะสองครั้งแล้วตัวเด็กหรือจึงกี้นะไปนอนไปนอนทับขาเขาก็เป็นขาผู้ชายไม่รู้ใครก็ไปนอนเขาเป็นผู้ชายตัวเองก็ไปนอนหลับบนขาเขาไปนอนตักขาเขาก็เลยตัวเองก็ว่าชอบหนึ่งห้า
อ๋อ ไม่ใช่ครับพี่เนงเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาพี่เนงแต่แต่รูปๆดูก็ว่าพี่เนงเลยแต่ในฝันว่าทำไมไม่ใช่พี่เนงอะไรอย่างงี้นะก็ไปนอนไปนอนทับขาเขาอย่างงี้นะคือตัวเองฝันว่าตัวเองนอนอ่ะแล้วนี่แหละอย่างอย่างเมื่อคืนก็ชัดคือที่ครูมาว่าตัวเองว่ายังไม่ฝันเพราะว่ามันฝันว่าได้นอนทับขาเขามันก็ไม่รู้ว่าอะไรอย่างงี้นะ
อืม อ๋อ
จ้ะ
ก็ตัวเองก็ตีเลขไว้หนึ่งห้าคิดในใจว่าหนึ่งห้า
อื
แล้วก็มาฝันอีกเมื่อคืนก็ฝันว่าได้นอนอยู่ใต้หินน่ะหลัง นอนหินก็ห้าตัวเองก็นอนก็ชอบ
ค่ะ
สรุปแล้วนี่ฝันเกี่ยวกับเรื่องนอนนี่สองสามรอบแล้ว
สองครั้งแล้วครู
สองครั้งเกี่ยวกับเรื่องนอนอย่างเดียวเลย
จะ นอนนี่ตัวเองยังเลยว่า มันจะมีหนึ่งอยู่ชอบยังมีหนึ่ง
เลขที่เป็นนอนนอนน่าจะเป็นเลขหนึ่ง
ก็แล้วทีนี้เขาก็มาจับไก่หลวงปู่ มันก็มีลูกออกมาน่ะ
เยอะเลย
ใช่ มันมีเลขเลขที่พี่แนงเขาเขียนไว้อะในไก่นี่ไงตัวนี้ไหมนี่นี่นี่ส่องไปตรงนี้ก็ได้ค่ะครู เพราะว่าปู่นั่งหันหันหน้ามาทางนี้ด้วยกลัวเลขนี้แหละเพราะเลขที่พี่แนงเขา
โอ
ใน
้
เขียนใส่
ไก่ป่ะ
เขียนไว้ยังยังไม่ออกอืมใช่ในผ้า
ไก่เออ ใช่
ฝั่งนู้นไหม
ขาว
ใช่ใช่
เลขในผ้าขาวยังไม่ออก
นู่นฝั่งนู้นพี่
มันคือเขาเขียนใส่
ตัวไหนนะพี่แนง
ห้าเจ็ดสี่
ใส่ตัวเงินฝั่งนู้น
ไก่
เจ็ด
ไก่ทองยังไม่ออกไก่เงินออกแล้ว
ไก่
อ๋อ
แต่เห็นเขาจับเป็นไก่เงิน
ไอเงินบอก
บอก
อืมแต่ว่า
ถ้าไก่เงินสี่ หกสี่สอง
หกสี่สอง
อยู่นี่มาพี่นาง
ไม่ได้เขียน
ตอนฝันนะเขาจับอยู่นี่แต่ตอนตอนตัวเขียนจริงๆอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อยู่ตรงโน้น
จ้ะเขามา
อืม
อ๋อ
จับอยู่ตรงนี้เป็นผู้ชาย ผู้ชาย ไม่ใส่เสื้อผ้า เป็นแบบผิวดำ
ผู้ชายไม่ใส่เสื้อผ้าผิวดำมาจับไก่
อืม มาจับไก่ จับไก่เขาจะเอาไก่หลวงปู่ไปแล้วนี่พอจับมานี่ลูกไก่มันออกมาจาก ก็เลยว่า ก็ว่าฝันดีเพราะว่าก็ยังมีลูกไก่ออกมาจากจากไก่ปู่อีก
อืม
ก็เลยมันมีเก้า กลัวมันจะมาพวกเก้าหนึ่งเลขเดิมๆอ่ะ
ค่ะ ก็ฝัน
เพราะว่าก่อนจะฝันเห็นตรงนี้เราก็ฝันเห็นหลวงปู่แล้วก็มีเอาจ้ากีนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าปู่ที่เราไปเมื่อวานกัน
ค่ะ
อ๋อ
พี่นางพี่นางกลับมาจากบ้านตะมูงก็มาฝัน
คือเห็น ใช่
อืม
ก็คือเหมือนวันนั้นที่ว่าเราไปบ้านปู่คำแสนไปตำหนักปู่คำแสนกลับมาก็ฝันเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าฝันดีอยู่
ฝันดีเนาะ
ค่ะ
ก็ฝันเห็นปู่มาเช้าขึ้นมาเราก็ไม่รู้ปู่ก็มาเซอร์ไพรส์มาไม่บอกอีก
วันนี้เนาะ
ดูด้านหลังด้านหลังพี่นางอันนี้คืออะไรข้างหลัง
ก็ปู่จะมานั่งกรรมฐานเนาะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะนั่งปฏิบัติธรรม
ค่ะอันนี้คือเราก็
จ้ะ ก็นี่แหละก็ปู่มาวันนี้แหละ
ช่วยกันเนาะ
เราก็ไม่อยู่
เราช่วยกัน
ช่วยกัน
จ้ะ
อ๋อปู่จะมาปฏิบัติธรรม
ก็ ปู่มาทำเอาไว้จะมาปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้วันไหนไม่ยังไม่รู้
ไม่รู้มาวันไหน
ปู่ไม่บอก
กำหนด ปู่ไม่บอกค่ะ
ไม่บอก
ปู่ชอบเซอร์ไพรส์ วันนี้มาก็ไม่บอกเหมือนกันเราก็ฝันก่อนฝันว่าปู่มา
แต่ว่า ฝันก่อน
ก็วันก่อนพี่แนงเขาก็ฝันว่าปู่มาปู่ก็มา
แม่นมาก
ก็ แปดก็น่าจะมีเลยเพราะว่าพี่แนงก็ฝันเห็นปู่ใช่
งวดที่แล้วปู่คำแสนก็ให้เนาะจุดธูปได้แปดหนึ่งสอง
ก็เลขท่านก็ออกสองครั้งแล้วนี่สองงวดติดกันเลย
เก้าศูนย์ต้นยางศูนย์เก้าวะ
ทั้ง
เดี๋ยวตัวนี้นะ
เหลือตัวนู้น
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าวะ
เก้าศูนย์
ก็เหลือสี่ห้าหกอ่ะที่ยังไม่ออกอ่ะ
เอาสี่ห้าหกยังไม่ออกเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็ตัดมาเป็นสี่หกห้าอะไรก็ได้
อืม อืม
อืม
ครับอ่ะเอา
เลขปู สี่ห้าหก
มีอะไรจะฝากไหมพี่นาง
ก็เหมือนเดิมให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาดูก่อน แล้วก็ติดรางวัลไว้ลอตเตอรี่แล้วกันเนาะเผื่อจะเป็นรางวัลที่หนึ่งพี่นางก็ภาวนาพูดไปแล้วก็ขอให้เป็นเลขถูกเลขตรงเหมือนเดิม อันนี้ให้สองตัวท้ายไปก่อน
ค่ะ
<laughs> เอาง่ายๆไปก่อน
จ้ะ
ตัวสามค่อยค่อยว่ากันค่ะ ให้ฝันก่อนให้นอนหลับฝันดีอีก
จ้ะ
ก็โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ
จ้า
โชคดีค่ะ
จ้า
ค่ะ
อยู่เย็น
ส
ขอบ
เป็นสุขค่ะ
สาธุจ้า
จ้ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ
สวัสดี
สวัสดี
มาก
ค่ะ
พี่นางขอบคุณ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มากค่ะ